มานักเรียนคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักนะคะกับค่าความจริงของประพจน์นะคะ ที่มีตัวเชื่อมประพจน์นะ ลองมาดูนะ อันนี้ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะ ก็คือการพิจารณานะคะ ค่าความจริงของประพจน์นะคะ ที่มีตัวเชื่อมตัวเชื่อมของเราก็คืออะไร ก็คือและ หรือ ก็ต่อเมื่อถ้าแล้วใช่ไหม ค่าความจริงนะคะ ย่อมขึ้นอยู่กับจำนวนประพจน์ที่นำมาเชื่อมกันนะคะ ซึ่งสามารถพิจารณาค่าความจริงที่ได้นะคะ ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ย โดยใช้ t นะคะ ตัว t นี้คือครูจะแทนจริงนะคะ ตัว t นี้นะคะ t นี้นะคะ แทนจริงนะคะ แล้วก็ตัว f นะคะครูจะแทนเท็จนะคะดังนี้นะ ข้อที่1นะคะ ถ้า มีประพจน์เดียวนะคะ คือตัว p เนี่ยจะมีกรณีเกี่ยวกับค่าความจริงที่เกิดขึ้น2กรณีนะคะ คือตัว t แล้วก็ตัว f ก็คือตัว p ตัวเนี้ยครูจะให้เป็นตัว t แล้วก็ตัว f ก็คือ p เนี้ยก็คือมีจริงแล้วก็เท็จแล้วก็คือจริงแล้วก็เท็จนะคะ ก็คือจริง แล้วก็เท็จนะคะส่วนอันที่2นะคะ ก็คือถ้ามี2พจน์นะคะ คือตัว p กับตัว q เนี่ย จะมีกรณีนะคะที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดน่ะ4กรณีนะคะ ก็คือซึ่ง t แล้วก็ f เนี่ยเป็น p ต่างก็จะจับคู่นะคะกับ t แล้วก็ f ของ q นะคะ ก็คือยังไง ก็คือตัว p ของครูเนี่ยตัว p กับตัว q ของครูเนี่ย ตัว p ของครูนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งจริง แล้วก็เท็จนะคะ ส่วนตัว q ของครูเนี่ย ถ้าครูแยกออกมานะคะ มันก็จะกลายเป็นจริง เท็จนะคะ หรือจริง เท็จนะคะ ก็คืออันนี้นะคะจะมีทั้งหมด4กรณีนะคะ 4กรณีก็คือกรณีแรกเนี่ย ตัว p กับตัว q ของครูเนี่ยเป็นจริงๆ ก็คือ TT ก็คือจริงๆ ใช่ไหม หรือว่าเป็นจริง แล้วก็ Q ของครูเนี่ยเป็นเท็จ หรือว่า P ของครูเป็นเท็จ อีกตัวหนึ่งเป็นจริงนะคะ หรือว่าตัว P ของครูเป็นเท็จ แล้วก็ Q ของครูเป็นเท็จนะคะก็คือถ้ามี P กับมี Q นะคะ เป็นได้ทั้งหมด4กรณีนะคะ ก็คือตามนี้เลย 4กรณีตามนี้นะ ถ้า มีแค่พจน์เดียวนะคะ ก็จะมีได้แค่2กรณีนะคะ ก็คืออะไร ก็คือ จริงแล้วก็เท็จนะคะ โอเค ต่อมาข้อ1นะคะ ข้อ1การเชื่อมประพจน์ด้วยและด้วยและของเราใช่ไหม ด้วยและของเราก็คือเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายนี้ใช่ไหม เครื่องหมายนี้ครูวงเล็บให้ เครื่องหมาย อันนี้นะคะ เครื่องหมายอันนี้นะ ถ้า P และ Q นะคะ เป็นประพจน์นะคะ รูปแบบของประพจน์ที่จะได้เนี่ย เวลาเชื่อมเนี่ย P กับ Q ด้วยและนะคะ คือ P และ Q นะคะ ครูก็จะเขียนแทนว่า P แล้วก็และ Q นะคะ ก็คือเราเรียนไปแล้วนะ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็คือ P และ Q ใช่ไหม และก็คือตรงกลางเนาะ ก็คือที่มันเป็นเครื่องหมายนี้ เครื่องหมายนี้นะคะ เขาจะเขียนว่า P และ Q หรือว่า P แล้วก็เครื่องหมายคล้ายๆตัว V นะคะ แต่ว่าเป็นหัวคว่ำ Q แบบนี้นะ เวลาที่เราจะหาค่าความจริงนะคะ หนูต้องจำตารางนี้ให้ได้นะ จำตารางนี้ให้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวครูก็จะพูดตลอด พูดตลอดแล้วกันนะ ให้หนูแบบซึมซับเข้าไปนะ แต่ว่าหนูจำตารางนี้ก่อน ตารางนี้นะคะ ตารางนี้ก็คือ P และ Q นะคะ P และ Q ถ้าครูให้ตรงนี้เป็น T ก็คือให้ P เป็น T ให้ Q เป็น T นะคะ และของเราเนี่ยจะต้องเป็น T ก็คือเหมือนถ้าและอันนี้ถูก แล้วก็และอันนี้ถูก แปลว่า2ตัวนี้ก็ต้องถูกใช่ไหม เหมือนมันไม่ได้ขัดแย้งกันนะคะ ก็ตอบเป็น T และ T เท่ากับ T นะคะ แต่ว่าถ้ามันขัดแย้งกันเมื่อไหร่นะคะ ก็คืออย่างเช่น T และ F ก็คืออันนี้จริงและไม่จริง จริงและไม่จริง คำตอบก็ต้องไม่จริง คำตอบก็ต้องไม่จริง เพราะว่าถ้าเธอพูดอันนี้จริง และเธอมาพูดอันนี้ว่ามันไม่จริง สรุปที่เธอพูดมามันก็คือไม่จริง เพราะว่าเหมือนมันโดนขัดแย้งด้วย F นะคะ กับอีกอันนึงเหมือนกัน ถ้าเธอพูดเท็จ ก็คือถ้าเธอพูดไม่จริง และอีกอันนึงเธอพูดจริง ดังนั้นคำตอบมันก็ยังไม่จริง เพราะว่าสรุปเธอจะเอาไง เธอจะพูดจริง หรือเธอจะพูดไม่จริง คำตอบมันก็ยังไม่จริงอยู่ดีนะคะ กับอีกอันหนึ่ง F และ F นะคะ อันนี้ก็คือผิดอยู่แล้วแน่นอน เพราะว่าอันนี้คือไม่จริง ไม่จริง และไม่จริง คำตอบมันก็คือไม่จริงนะคะ เรามาดู อันนี้คือต้องจำให้ได้นะ อันนี้ต้องจำให้ได้นะ อันนี้เป็นแบบดอกจันไว้เลยนะคะ ดอกจันไว้เลย อันนี้คือดอกจันไว้เลยนะ มา ลองมาดูกรอบข้างล่างนะ มาดูกรอบข้างล่าง กรอบนี้นะคะ ก็คือถ้า P และ Q นะคะ เป็นจริง ก็คือถ้าสองตัวนี้เป็นจริงนะคะ เพียงกรณีเดียวเท่านั้นนะคะ คือถ้า P เป็นจริง และ Q เป็นจริงเนี่ย กรณีนี้ก็คือจะเป็นจริงหมดนะคะ แต่ว่าจะยกเว้น P จะยกเว้นอันนี้นะคะ T และ F จะเป็น F F และ T จะเป็น F F และ F จะเป็น F นะคะ ก็คือจะเป็นเท็จนะคะ ทุกกรณีเลย ยกเว้นแค่ T และ T นะคะ ยกเว้นแค่ T และ T นะ กับอีกอันหนึ่ง ตัวเชื่อมนะคะ ตัวเชื่อมและนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นประโยคภาษาได้ คือเปลี่ยนเป็นประโยคภาษาพูดอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าแต่ หรือว่าที่หรือว่าซึ่งก็ได้นะคะ ก็คือครูจะไม่ใช้และก็ได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นคำว่าแต่ หรือว่าที่หรือว่าซึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะ ลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อที่1นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ ข้อนี้เลย 3 เท่ากับ 6 จริงไหม อันนี้ 3 เท่ากับ 6 ก็คือมันไม่จริงอยู่แล้วนะคะ มันไม่จริงอยู่แล้ว 3 เท่ากับ 6 หรอ ก็ไม่ใช่อ่ะ ก็ไม่ใช่เนาะเราก็เขียนเลยครูก็จะมาเขียนตรงนี้นะคะว่าเป็น f ตัวนี้เป็น f นะ 3 เท่ากับ 6 ไม่จริง ไม่จริงแน่นอน 3 มันจะไม่เท่ากับ 6 อยู่แล้วนะคะ แล้วและและมาและและอะไร และ 3 เป็นจำนวนคู่ 3 เป็นจำนวนคู่ไหม 3 ไม่ใช่จำนวนคู่นะคะ 3 ไม่ใช่จำนวนคู่แปลว่าตอนนี้และของเรานะคะ f และ f นะคะคำตอบก็ต้องเป็น f นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้ก็เท็จ อันนี้ก็เท็จ เธอพูดไม่จริงเนี่ยคำตอบมันก็คือไม่จริงอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูทวนให้จากตารางที่แล้วนะ จากตารางที่แล้ว ถ้าเป็น t และ t นะคะคำตอบจะเป็น t ถ้า t และ f นะคะคำตอบจะเป็น f ถ้า f และ t นะคะคำตอบจะเป็น f ถ้า f และ f นะคะคำตอบก็จะเป็น f ก็คืออันนี้นะจะมีจริงแค่กรณีเดียวนะคะ ก็คือกรณีนี้นะ t และ t ก็คือถ้าพูดจริงทั้งสองอันคำตอบมันก็คือจริง แต่ว่าอันนี้จริงแต่ไม่จริง ก็คือก็ไม่จริง ถ้าไม่จริงแต่จริงก็คือไม่จริง ถ้ายิ่งไม่จริงแล้วก็ไม่จริงคำตอบก็คือไม่จริงเลยนะคะ อ่ะ ลองมาดูต่อนะข้อ 2 2 น้อยกว่า 5 2 น้อยกว่า 5 จริงไหมจริง เราก็ใส่เลย t 2 น้อยกว่า 5 จริง แต่แต่ตัวเชื่อมมาแล้วแต่ก็คือเหมือนและเนาะก็คือเหมือนและ แต่อะไร แต่ 3 ไม่น้อยกว่าลบ 5 3 ไม่น้อยกว่าลบ 5 ก็คืออะไร ก็คือ 3 มากกว่า 5 เนาะเอ้ย3 มากกว่าลบ 5 จริงไหม จริง 3 มากกว่าลบ 5 จริง แล้วก็ใส่จริง จริง และจริงก็คือจริงนั่นเอง เห็นไหมก็คือจริงนั่นเองก็คือตามนี้เลยนี่ เห็นไหมก็คือตามนี้เลย ต่อมาข้อ 3 4 กับ 1 เป็นสมาชิกของลบเป็นสมาชิกของ 1 2 ใช่ไหมเซตของ 1 2 จะได้ว่า 4 เป็นสมาชิกของ 1 2 โอ้อันนี้ยิ่งไม่จริงเลย 4 มันไม่ได้อยู่ใน 1 2 เลย ก็คือตอบว่าไม่จริงก็คือใส่ f กับก็คือและนั่นเอง กับก็คือและนั่นเองกับก็คือและนั่นเอง และอะไร 1 เป็นสมาชิกของเซตของ 1 2 จริงไหม จริง อันนี้จริงเลย เพราะว่า 1 มันเป็นสมาชิกของ 1 2 เนาะ แปลว่า f และ t F และ T ก็คือตอบว่า ไม่จริงใช่ไหมตอบว่าไม่จริงตามนี้เลยเห็นไหม F และ T ก็คือไม่จริง ก็คือ ตอนแรกเธอพูดไม่จริง แล้วเธอก็มาบอกว่าจริง สรุปที่เธอพูดมาฉันไม่เชื่อก็คือไม่จริง ก็คือไม่จริงนะคะ ต่อมาข้อที่4นะคะ2และ5นะคะเป็นตัวประกอบของ30 2และ5เป็นตัวประกอบของ30นะคะจะได้ว่าอะไรจะได้ว่า2เป็นตัวประกอบของ30จริงไหม อันนี้จริงนะคะเพราะว่า2เป็นตัวประกอบของ30นะคะและและมาและ และอะไร5เป็นตัวประกอบของ30อันนี้ใช่5เป็นตัวประกอบของ30นะคะดังนั้น T และ T ก็ต้องตอบ T นะคะก็ต้องตอบ T นะคะ ต่อมาข้อที่5 1บวก3เท่ากับ8โหอันนี้ใช่เหรอ1บวก3เท่ากับ8 1บวก3ก็คือ4นะคะมันไม่ได้เท่ากับ8เนาะแปลว่าเราก็ตอบ F นะคะแต่มาแต่ก็คือและนั่นเองแต่อะไร แต่2ลบ7เท่ากับ5 2ลบ7เท่ากับ5ใช่ไหม2ลบ7ไม่เท่ากับ5นะคะ2ลบ7ต้องเท่ากับลบ5นะคะไม่ได้เท่ากับ5นะเท่ากับลบ5แปลว่า2ลบ7เท่ากับ5ก็คือผิดเลยก็คือผิดเลย F และ F F และ F ก็คือ F นั่นเองแค่นี้เห็นไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยแปลว่าตอนนี้เราทำความรู้จักกับและแล้วนะคือหนูต้องจำอันนี้ให้ได้นะคะนี่จำตัวนี้ให้ได้เลยนี่ ดาวไปเลยครูให้5ดาวเลยไก่ย่าง5ดาวเอาไปเลยนะคะ จำให้ได้นะอันนี้ ต่อมา เราทำความรู้จักกับและเนาะต่อไปเราทำความรู้จักกับหรือมันจะคล้ายๆกับและเลยนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีตัวที่มันพลิกนิดนึงนะนิดนึง ต่อมาอันนี้นะถ้า P และ Q นะคะเป็นประพจน์ก็คือประพจน์ตรงนี้ที่ครูยกตัวอย่างให้นะคะประพจน์ใหม่ที่ได้นะคะก็คือ P กับ Q นะคะด้วยหรือ เมื่อกี้และใช่ไหมอันนี้หรืออันนี้หรือคืออะไรก็คือ P หรือ Q นะคะครูก็จะใส่สัญลักษณ์คือ P แล้วก็ตัว V นะคะแล้วก็ Q นะคะ มันจะตรงข้ามกับและนะถ้าและมันจะเป็นตัว V คว่ำใช่ไหมแต่ว่าหรือมันจะเป็นตัว V ตัวหงายนะคะหรือนี่คือจะเป็นตัว V ตัวหงายแบบนี้นะคะ ลองมาดูอันนี้กรอบนี้นะคะกรอบนี้เราก็ต้องจำให้ได้นะคะ วงเลย วงกลมเลย อันนี้ต้องจำให้ได้นะคะ ทำไง ลองมาดูนะคะP Q ใช่ไหมครูให้ T T คือ P เนี่ยตัว T Q เนี่ยตัว T ตัว T นะคะ P หรือ Q นะคะหรือแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ คือแบบเธอ คืออย่างใดอย่างหนึ่งได้เธอพูดแบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ได้ ก็คือฉันเชื่อ ก็คือฉันเอาหมดนะคะ ก็คือ T หรือ T จะได้ T นะคะ แต่ว่าถ้า T หรือ F เนี่ย อันเนี้ยเธอพูดจริง หรือเธอพูดเท็จ โอเค ฉันก็เลือกจริงนะคะ ก็คือหรือนี่คือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่แบบว่าเราจะต้องเอาเท็จนะคะ ก็คือจริง คือเราจะเอาจริงนะคะ กับอีกอันนึง อันนี้เหมือนกันค่ะ F หรือ T นะคะ ก็คือ เท็จนะคะ หรือว่าจริงเนี่ย ฉันก็เอาจริงนะคะ คือเหมือนแบบจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ ก็คือจะต้องเท็จแน่นอน ก็เหมือนแบบว่า เธอพูดโกหก หรือเธอก็พูดโกหก คือแบบว่าฉันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย ยังไงเธอก็โกหกนะคะ เราก็ต้องตอบ F นะคะ ก็คืออันนี้นะ อันนี้ไอ้ตรงสีเหลืองเนี่ยมันจะแตกต่างกับคนอื่นเนาะ อันนี้มันจะเป็น T มันจะเป็น T มันจะเป็น T เนาะ แต่ว่าถ้าหรือเนี่ย F หรือ F นะคะ มันก็คือ F นะคะ ก็คือไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนเขาได้นะคะ เขาพูดโกหก นี่ก็พูดโกหก ยังไงอันนี้ก็คือต้องโกหก ยังไงก็ต้องเท็จแน่นอนนะคะ เรามาดูในกรอบนี้นะ ในกรอบนี้ เขาบอกว่า P หรือ Q นะคะ เป็นเท็จเพียงกรณีเดียวเท่านั้น เป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้น คือกรณีไหน กรณีนี้เลย สีเหลืองครูเลย เป็นกรณีสีเหลืองนะคะ ก็คืออะไร ก็คือ P นะคะ เป็นมีค่าความจริงเป็นเท็จ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ และ Q เนี่ย มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ส่วนกรณีอื่นนะคะ ก็จะเป็นจริงทุกกรณีเลย ก็คือถ้าหรือนะ ถ้า F หรือ F เนี่ยจะได้ F แต่ว่าถ้า F หรือ T เนี่ยก็จะได้ T นะคะ ก็คือมีแค่หรือเท่านั้นนะคะ ที่ FF เนี่ยจะได้ F ที่เหลือนะคะ ก็คือเป็น T หมดเลยนะคะ ต่อมาการเชื่อมนะคะ การใช้ตัวเชื่อมด้วยหรือเนี่ย ในความหมายทั่วไปเนี่ยมีความหมายว่าเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลย และอาจมีความหมายว่าเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างได้นะคะ ซึ่งในทางตรรกศาสตร์เนี่ย การใช้ตัวเชื่อมหรือนะคะ มีความหมายว่าอะไร ก็คือเป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าทั้งสองอย่างนะคะ หรือเนี่ยก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเลือกที่มันเป็นจริงเนาะ ส่วนเท็จเท็จเนี่ยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังไงเลือกแล้วก็ต้องเป็นเท็จอยู่แล้วนะคะ ไม่สามารถไปเปลี่ยนค่าให้มันเป็นจริงได้นะคะ ลองมาดูตัวอย่างกัน ลองมาดูตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2จงหาค่าความจริงของพพจน์ต่อไปนี้ มา อย่างแรกก่อนที่จะไปหานะ เรามาลองเขียนสูตรซิว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูเขียนฝั่งนี้ T T อะไร T หรือ T คำตอบต้องเป็น T นะคะ มันเป็น T อยู่แล้ว เพราะว่าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง คือเราก็เลือก T อยู่แล้วเนาะ เพราะมันมี T แค่2ตัวเนาะ ต่อมา ถ้าเป็น T ถ้าเป็น T หรือ F ล่ะ ถ้าเป็น T T T หรือ F เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ต้องเลือก T นะคะ เราก็ต้องเลือก T นะ ต่อไปถ้า F หรือ T ล่ะ ถ้าเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องเลือก T นะคะ ก็ต้องเลือก T นะคะ แต่ว่าถ้า F หรือ F เราเลือกอย่างใดหนึ่งคือเราก็ต้องได้ F นะคะ ไม่มีทางที่จะได้ T แน่นอนนะคะ เหมือนแบบเราโกหกหรือเราโกหกยังไงเราก็ต้องโกหกอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ดีนะคะ โกหกไม่ดีนะคะ อันนี้ก็ ดาวไว้เลย 5 ดาวไปเลยค่ะ 5 ดาวไปเลย อันนี้จำนะคะ จำให้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าหนูใช้ความเข้าใจนะคะ หนูนะ ไม่ต้องจำก็ได้ คือหนูใช้ความเข้าใจหนูจะจำได้เลยนะคะ อย่างเช่นหรือแบบเนี้ยก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ เราก็ต้องเลือกที่มันเป็นจริงนะคะ แต่ว่าไอ้ก้อนสุดท้ายนะคะ ก็คืออันนี้นะ นี่ก็คืออันเนี้ย ถ้าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งยังไงเราก็ต้องเลือก F เนาะ เพราะว่ามันไม่มีตัว T ให้เราเลือกนะคะ มาลองมาทำข้อ1กัน มาดูข้อ1 ข้อ1นะคะ 2เป็นจำนวนเฉพาะจริงไหม2เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ 2เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราก็ใส่เลยที่หรือใส่หรือมาแล้ว หรือก็คือตัวนี้นะคะ หรือคล้ายๆตัว V เนาะ มันคือตัว V เนาะ 4เป็นจำนวนเฉพาะ 4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เราก็ใส่ F นะคะ ดังนั้น T หรือ F เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลาเราเลือกเราก็ต้องเลือกตัว T ใช่ไหมเราก็เลือกตัว T ไปเลย ต่อมาข้อ2ค่ะ 3ยกกำลัง4เท่ากับ4ยกกำลัง3โอ้อันนี้ไม่ใช่เนาะ3ยกกำลัง4มันเท่ากับ81เนาะ3ยกกำลัง4เท่ากับ81นะคะ เท่ากับ4ยกกำลัง3 4ยกกำลัง3เนี่ยมันคือ64นะคะ81เท่ากับ64ไหม ก็ไม่ใช่เนาะก็ใส่ F เลย ก็ใส่ F เลย หรือ หรืออะไรหรือเราก็เขียนเลยหรือ3เท่ากับ4อันนี้ใช่ไหม3เท่ากับ4จริงไหมไม่ใช่เนาะดูคือดูด้วยตาก็รู้แล้วว่ามัน3ไม่ใช่กับ4 3ไม่ได้เท่ากับ4นะคะก็ใส่ F F หรือ F อันนี้คือเราเลือกนะคะเลือกเราก็ต้องได้ F เนาะเพราะว่า เราเลือกไม่ได้เนาะมันไม่มีตัว T ให้เราเลือกเนาะเราก็ใส่ F เลยค่ะคำตอบก็คือ F นะคะ ต่อมาข้อ3พายเท่ากับ22ส่วน7พายเท่ากับ22ส่วน7จริงไหม พายนะคะไม่ได้เท่ากับ22ส่วน7นะคะ คือทางคณิตศาสตร์เนี่ยพายนะคะจะประมาณ22ส่วน7นะคะ ก็คือพายนะคะมันจะประมาณ อันนี้คือเครื่องหมายประมาณนะคะ22ส่วน7นะคะ อันนี้มันไม่ได้เท่ากับนะคะ เพราะว่าค่าพายเนี่ยมันจะเป็นค่าที่แบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ มันจะเป็นอนันต์เลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาเอาค่าพายประมาณ22ส่วน7นะคะ เพื่อที่จะคำนวณได้ง่ายนะคะ แปลว่าพายของเราเนี่ยเท่ากับ22ส่วน7ไหม ไม่เท่านะคะ ก็ใส่ f นะคะ หรือเราก็มาเลยหรือมาแล้ว หรือก็ แบบนี้ หรือพายเป็นจำนวนอัตตกยะ พายเป็นจำนวนอัตตกยะจริงไหม จริงนะคะ พายเป็นจำนวนอัตตกยะนะคะจำนวนอัตตกยะคืออะไรจำนวนอัตตกยะคือจำนวนที่ไม่สามารถหาเศษส่วนได้นะคะ ที่ไม่สามารถหาเศษส่วนได้นะ ก็อย่างที่ครูบอกว่าพายเนี่ยมันเป็นค่าที่แบบไปเรื่อยๆเลย จนเราไม่รู้ว่ามันจะไปสิ้นสุดที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนให้เขาได้นะคะ F หรือ T F หรือ T เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราเลือกอะไร เราเลือก T นะคะ ก็ตอบเลย T นะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ2บวก5เท่ากับ7จริงไหมอันนี้จริงเนาะ2บวก5ก็คือ7เนาะเราก็ใส่เลย T แล้วก็หรือใช่ไหมหรือเราก็ขีดเลยหรือ2บวก9เท่ากับ1จริงไหม2บวก9เท่ากับ1 2บวก9มันคือ11ใช่ไหม11เท่ากับ1จริงไหมก็ไม่จริงนะคะก็ใส่ F T หรือ F T หรือ F เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือเลือกอะไรเราก็เลือก T นะคะเราก็ใส่เลย T ต่อมาข้อ5ข้อ5ข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะของคลิปนี้ข้อ5นะคะ2เป็น ตัวประกอบของ25หรือ25เอ้ย2เป็นตัวประกอบของ22หรือ25 2เป็นตัวประกอบของ22จริงไหม2เป็นตัวประกอบของ22จริงไหม จริงนะคะจริงนะคะ อันนี้คือเราดูจากเรายึดจากอันนี้นะที่เขาบอกมานะมันอันนี้นะที่เขาบอกมาเขาบอกว่า2เป็นตัวประกอบของ25หรือ25 2เป็นตัวประกอบของ22หรือ25ใช่ไหม t เป็นตัวประกอบของ22โอเคอันนี้จริงนะคะหรือ เราก็ใส่หรือ ขีดเลยหรือ2เป็นตัวประกอบของ25 2เป็นตัวประกอบของ25อันนี้จริงไหมอันนี้เท็จนะคะอันนี้เท็จนะคะ2ไม่ได้เป็นตัวประกอบของ25นะคะดังนั้นเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือเราเลือกอะไร T หรือ F เราเลือกอะไร เราก็เลือก T ใช่ไหมเราก็เลือก T ใช่ไหมเราก็ใส่เลย T เห็นไหมเรียบร้อยแค่นี้นะคะ คืออย่างแรกเนี่ยคือหนูต้องจำอันนี้ให้ได้นะจำก้อนนี้ให้ได้นะคะ นี่จำก้อนนี้พระเอกเลย อันนี้หรือนะ หรือคือเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเลือกเราก็ต้องเลือกที่มันมี t เนาะถ้าอันนี้มันไม่มี t นะคะ f หรือ f เนี่ยเราก็ตอบ f นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะไปเรื่องการเชื่อมประพจน์ด้วยถ้าแล้วนะคะโอเค